นี่พี่น้องครับ งานอดิเรกของยายแดงอีกอย่างหนึ่งก็คือ การถักไม้กวาดดอกหญ้าครับ เราเคยถักฟอยขายตัวพี่น้อง <laughs> แต่บ้านท่านประธานเป็นบ้านนี่แหละครับ บ้านไม้กวาดดอกหญ้านะครับ ถักเบิดบ้าน นี่ เขาจะว่าให้อยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆ ปราชญ์ ว่าซั่น นี่ปราชญ์นี่
ปราชญ์สิ้นนี่
แม่น ให้อยู่ไกลจากทุรชน ให้อยู่ใกล้ๆ ปราชญ์ นี่ <laughs> เห็นบ่ปราชญ์นี่
นี่สิลาบเนื้อจ้า
จ้า ข่อยบ่คล่องส่ำเจ้าเด้ ซอยซี้นซอยไข่ก็ได้
บ่ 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 เฮ็ดโลด บ่ซอย ข่อยสิถ่าเบิ่ง
สิซอยโป้มือเจ้าของได้นี่
ก็ซ่าง
ใส่แว่นตาบ่นี่
เอาซอยก็ออกตัว
<laughs> ย้านแต่เจ้าของบ่เท่ ถ่ายดิ
หอม เอาซอย ซอยเถาะ
เป็นหยังวะติ เพราะเวลาไม่หยุดเดิน มันทำให้เราแก่ไปทุกวินาที ถ้าเมื่อใดเวลาหยุดเดินล่ะครับ อยู่ไสล่ะเจ้าว่า อยู่พุ้นเด้อ กองฟ้อนพุ้นล่ะ
เท่านั้นล่ะ คลินิก คลินิกปู่มั่น
แม่น
พี่น้องเบื่อหน้าเจ้าแล้ว แม่นอยู่บ่พี่น้อง
โอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ
ตราบใดที่บ่เมินตาพี่น้องสิเบื่อ หมักเลือดหมักเพี้ยใส่
จ้า โอเคครับ
ตามด้วยอันนี้แนวขมๆ
จ้า
จังแซ่บ
ท่านประธานไปซื้อ ชั่วโมงหนึ่งผ่านมา จังมาฮอด
คันลาวไปไวมาง่ายนั่น ยายแดงมันสิได้เว้าพี่น้อง
ไปทางใดนั่น
ไปทางใดนั่น จนเขามีลูกพุ้นจังมา
โอ้ย โอ้ ไปแล้วเจ้าก็ได้เนาะ โอ้ ตลกดีแต่เจ้า ข่อยบ่ได้ไปแนวนั้น เห็นว่าก็ได้เนาะ
ข่อยเว้าพื้น เจ้าไปงานดองงานหยังก็ตาม
โดนโพด <laughs> จ้า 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 ของจนพูนอยู่
อันนี้แหละพอดีเจ้า
ครับ
ขอยายแดงชิมมึงนะจ้า
จ้า จ้า ครับ และแล้วก็และแล้ว <laughs> ลาบเสร็จแล้วพี่น้องครับ อันนี้ส้มผัก
ส้มผัก
ส้มผักยายแดงคั้นมื้อเช้านี่ ปลาตัวเป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ ลาบงัวอีกต่างหากบาด แซ่บคักแซ่บแน่ครับ มา
โอ้ย นึกว่าตอมปาก คือจังสิได้กินลาบนี่ล่ะ
แม่นจ้ะ
จ้ำแจ่วก็เอาถ้วยอันนั้นใส่
เอ้ย เลย จ้ำแจ่วจังใด ลาบประสัน
จักแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดี FC ท่านประธานพี่น้องครับ บ่มีแนวแก้คาวติ
โน โนแก้
โอ้ ไปร้านค้ามาวะน้อง
ส่ำนี้บ่ได้ว่าหยังดอก แนวยืดอยู่เบิดมื้อนั่นเว้ย มันจะค้อนนำเอา บักพริกสดอยู่ใต้ถ้วยนั่นพุด คิดว่ามึงจะบ่เผ็ดอยู่
อิหยัง คือเห็นล้างมื้อเช้านี่
เป็นอะไรเด้อ ฮะ แซ่บแล้ว คุยคำใหญ่ๆ นี่แนวแต่เจ้าของมีแฮงพี่น้อง อย่าไปหากินหลายคักหลายเราน่ะ มากินข้าวนี่เป็นหยัง
บอกเจ้าของ
เพิ่นสร้างได้พี่น้องครับ เฮ็ดฝ้า ทำฝ้าเพดาน
เฮ็ดไฟมื้อนี้
เฮ็ดไฟพร้อม ปาด
สร้างหยังล่ะ
บ้านพ่อเฒ่าพุ่น บ่โอ้ย
ไปเฮ็ดบ้านพ่อเฒ่าเป็นสร้างเบิดซุอย่างพี่น้อง จักสร้างแนวใดบ่เห็นนำ
มาพี่น้องครับ ยายแดงแล้วก็หิวข้าวแล้ว ตากล้องท่านประธานก็ได้ มาเฒ่ามากินข้าวมา
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้า
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ